ถึงเมืองแล้ว
มื้อแรกหลังจากลงจากดอยในเมืองของเรา
โอเคเมื่อกี้กลับจากวัดหลวง
ขุนวิน
โอเคก็ลงมาที่ ในเมืองละ
ใช่
เพื่อกลับรถไฟพรุ่งนี้
ใช่
พักที่ B2
B2 ประตูช้างเผือก
โอเค
พักแบบห้อง4คนห้องดี
โรงแรมดีอยู่นะสะอาด
ใช่
วันนี้ได้อาบน้ำในห้องน้ำ ที่ดีชื่นใจละ
ใช่ได้อยู่ห้องแอร์นะ
โอเคคืนนี้ก็มากินข้าว
ใช่ แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนร้านอะไรนะ
ที่หนองหอยแจ่วฮ้อนชื่อร้านแจ่วฮ้อนอยู่ที่หนองหอย
โอเค
และอันนี้ก็คือแจ่วฮ้อน
อร่อยนะแต่เผ็ดเจ๊กินไม่ได้
อร่อย เผ็ดปรี๊ดเลย นี่เดี๋ยวก็ต้องรออย่างอื่นก่อนเพราะอันนี้กินไม่ได้
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ อาจจะไม่ไปไหนละอาจจะเข้าห้องนอนละ
อืม
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
รวม
โอเคนี่ไงยำมาแล้ว
ย่างรวมหมู ย่างรวมหมูอันนี้เราย่าง ใช่อันนี้เอารวมหมูให้พี่ก่อน
อยู่หน้าโรงแรม B2
ได้จ้ะในที่สุดกินเสร็จก็ออกมาเดินหาของกินอยู่ดีเพราะว่าหน้าโรงแรมเป็นถนนช้างเผือกที่เป็นตลาดยาวไปทั้งเส้นเลย สำรวจเขาหน่อยละกัน ปะ
ผลไม้แต่ร้อนมาก
อุ้ยมีหมอก
เขาเดินเข้าไปดูป่ะ เนี่ย
อ๋อมีเหมือนเป็นงานวัดหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ ไม่น่าใช่ แวะเดินเที่ยวแถวโรงแรมเจอวัดโลกโมลี กลางคืนก็ยังเปิดอยู่ เปิดไฟสีส้มอร่ามสวยจ้ะ แวะมาดูซะหน่อย สว่างไสวอ๋อ มีบูชาโคมยี่เป็งด้วยนะ ผ้าห่มองค์พระเจดีย์ งงใช่ไหม รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น รู้ปะ
คืออะไร
รู้ว่าที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
เขาให้เขียนชื่อ ลงในผ้า เนี่ยเขามีปากกาให้เราเขียนชื่อลงในผ้า แล้วก็ทำบุญ ผ้าเนี้ยเขาจะเอาไปห่มฐานพระเจดีย์ เขียนชื่อบนผ้าห่มพระเจดีย์ไหม
โอเค
ตื่นแล้ว วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับตอนประมาณ5 โมงเย็น เช้านี้เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินที่จริงใจมาร์เก็ตก่อน
อ่าฮะ
เดี๋ยวหาอะไรกินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกาดวโรรสกาดหลวง เราจะไปกินน้ำเต้าหู้ไดโนเสาร์
อ่าฮะ
ไปหาซื้อของนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปหาที่เที่ยวนิดหน่อยในเมือง
อืมโอเค
แวะมาที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตมาหาข้าวกินมาเดินเที่ยว
ไป
เขาเปิดแต่เช้านะเสาร์อาทิตย์เนี้ย
อ่าแต่พี่คนขับรถที่บอกอ่ะเขาบอกว่า
เมื่อกี้พี่คนขับ อ๋อ วันธรรมดาเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิด 6 โมงเป็นต้นไป 6 โมงเช้า
แต่พี่คนขับรถบอกว่าที่นี่เป็นตลาดสำหรับนักท่องเที่ยว
เน้นเป็นคนจีนเป็นหลัก
เป็นคนจีนเป็นหลักใช่
เพราะว่าข้าวของแพงอะไรก็แพง
โอเคแต่ไม่เป็นไรเรามาดูก่อน
ใช่
เที่ยวให้มันได้ทุกที่แหละ
ใช่ อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อตัว
เลี่ยน
อ๋อ
เอางู exotic
บ่อย
น่ารักจังเลย เดี๋ยวขอเดินวนกัน น่ารักอ่ะ
ร้อนมากเลยวันนี้
ใช่แดดแผดเผา
บนดอยลงมาข้างล่างนี่ <laughs> อย่างเดือด
อย่างเลือด ตอนแรกกรมอุตุบอกว่าจะหนาว แล้วกรมอุตุบอกเปลี่ยนใจละเลื่อนไม่หนาวแล้ว
เลื่อนหน้าหนาวแล้ว
ชาชา อุ้ยเจ้าน่ารัก เขาเป็นใคร
ของในตลาดน่ารักดีนะ
น่ารัก
แต่คนจีนก็เยอะจริงๆนั่นแหละ
เยอะ
แต่ว่าของในตลาดน่ารักมาก
น่ารักจริงๆเสื้อผ้าก็น่ารัก
อืม อืม
ข้าวของก็น่ารัก
อืม
โอ้มีแต่ชุดน่ารักผูเป็นชุดแบบเข้าคาเฟ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ น่ารัก
แบบเป็นเดทฟิวๆใช่ไหม
โอ้น่ารักอ่ะ สินค้าพื้นเมืองสินค้า handmade คือแบบประเทศไทยนี่แบบ น่ารักจริงๆเลยนะ
อืม
ใช่
น่ารักอะ
น่ารัก590 น่ารักเลย ชานมทุกที่ที่มีโอกาส
เก๋เอามา อ่ะมาตรงนี้
ชานมทุกที่ที่มีโอกาส เป็นผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรพื้นเมือง เหมือนกับเป็นตลาดสด แล้วก็เอาของพื้นเมืองในตลาดมาวางขาย พอเป็นของสดกลับรู้สึกว่าไม่แพง อ๋อ มีข้าวราดแกงด้วย
50 บาทเนาะ
นมครกจ้า
ขนมครกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ร้อนจีเลยแหละ ข้าวเกรียบปากหม้อของโปรดดูซิที่นี่จะอร่อย
เขาราดกะทิมาด้วยนะ
หรอ
เออลองกินดู
ของกรุงเทพไม่มีราดกะทินะ
อร่อยไหม
มาตรฐาน ปู
ปูจ๋า
อ่องปู อ่องปู อุ้ยชุดสั้นก็น่ารัก เจอตกแล้วหนึ่ง
น่ารักน่ารัก
150 บาท
เป็นผ้าคลุมก็ได้มีเสื้อสั้นเสื้อยาว
ใช่ เสื้อสั้น100เสื้อยาว150ตัวนี้เสื้อยาว
น่ารักอ่ะ อืม
เจอแล้วหนึ่ง
ตลาดน่ารักไหม
ตลาดน่ารัก แนะนำว่าถ้าเกิดใครชอบของแบบ handmade ของแบบอะไรอย่างเงี้ยพื้นเมืองอะไรเงี้ยให้แนะนำให้มา แต่ว่าราคาก็จะสูง
แต่มันก็สมราคาแหละ
ใช่
ถ้าคิดว่ามันเป็นงานคราฟต์ที่เขาตั้งใจทำมาก็
ใช่
ถือว่าเหมาะสมอยู่
แต่ก็จะมีบางร้านที่ราคาแบบมาตรฐานอยู่
ถูก
ต้องเดินหาเอา
มีตั้งแต่ หลักร้อย
ใช่ไปถึงหลัก
ไปจนถึงหลักพันแล้วก็บางทีก็หลายพัน
เห็นเสื้อแบบ5,800อ่ะ
อืม ก็เลือกดูเอาว่าชอบแบบไหน
โอเค ใช่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กาดหลวงตลาดวโรรส
อืม
เราจะไปกินปลาต้องโก ไดโนเสาร์ ไป ตกเอ้ย
อันเงิน
แหวนเงินอันนี้150 บาทอันนี้เท่าไหร่
อันนี้วงใหญ่
วงใหญ่350 บาทเขาใช้ชั่งน้ำหนักเอา
350
เนี่ย <laughs> ยังไงดี
โอเค
อยู่ตลาดวโรรสกาดหลวง หาของกินก่อน ไปหาของกินกันแล้วเดี๋ยวก็ไปหาน้ำเต้าหู้กินกัน วิ ร้านชาเย็นยังอยู่ไหมอ่ะ ร้านชาเย็นคุณลุงอยู่ปะวะหน้าศาลเจ้าอ่ะ อยู่แน่เลยเขาต่อแถวกันอยู่ใช่ปะอุ้ย อุ้ยอยากกิน เขาคือไฮไลท์เลยนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เลี้ยวเข้าขวา
โอเค ขอกินชานมคุณลุงก่อน โชคดีมากไม่ใช่ทุกคนมาแล้วจะได้กินนะ คันเดิมปะเนี่ย คันเดิม ชานมใช่ไหมคะ โอ้ได้ป่ะชานมไฮไลท์2 แก้วค่ะ ใช่ หน้าศาลเจ้ากวนอูจะมีคุณลุงที่ขายชานมเย็นเขาแบบโด่งดังเป็นตำนานของที่นี่มากว่าแบบใครมาต้องพยายามมาเจอคุณลุงให้ได้มาให้กินแล้วแบบไม่ใช่ทุกคนมาจะได้กินนะ คือแบบ อาศัยดวง <laughs> ได้กิน ใช่ค่ะมาด้วยกัน
ครับผมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ อร่อยเข้มข้น
ไหนกินหน่อย
กลิ่นชาหอม
อืม
ๆอร่อย มาแล้วขอให้เจอคุณลุงกันนะ เป็นชาในตำนานชาไทยในตำนาน หน้าศาลเจ้ากวนอูในตลาดวโรรส อ๋อมา
อยู่ข้างๆข้างๆศาลเจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวหมูหมัก
ในซอยใช่มากินก๋วยเตี๋ยวหมูหมักก่อน
ก๋วยเตี๋ยวหมูมาข้างศาลเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวหมูมากเดี๋ยวเรา <coughs> เขาผัดอะไรก็ไม่รู้ อร่อย
แต่ฉุนใช่ไหม
อูมามิมาก
มีคนผัดอะไรอยู่แถวนี้
จัดไป รสด่วนและสตรอเบอรี่อบแห้ง
อืมฮึ
ไปจ้าสตรอเบอรี่อบแห้ง
ไอ้กระจกเนี่ย แรกๆอะเขาชอบ แรกๆเขาชอบหลัง
จริง
หืม
กลิ่นกะละแมกวนหอมหอม
อ๋อต้องกินน้ำตาลนะ
เออหอมจังเลยอ่ะ ไปโกเหน่งต่อจ้า ร้านที่ตั้งใจมากิน ชอบมาก โกเหน่งโกเหน่งโกเหน่ง
กินอยู่นั่นน่ะ น้ำเต้าหู้ อะไรขนาดนั้น
โกเหน่งน้ำเต้าหู้ที่เราตามหา รอบที่แล้วมาก็มากินรอบนี้ก็เลยจะต้องมากิน
ไปเข้าไป
อ่ะ มาแมวไดโนเสาร์และช้างน้อยงำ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 
ปัญญาอ่อน
น่ารัก
แต่มัน save ไม่ได้อะ
สมใจละ
ผมใจละ
น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกร้านโกเหน่ง
ใช่
ชอบอะไรขนาดนั้น
ไดโนเสาร์ ชอบอ่ะชอบตรงที่มันเป็นไดโนเสาร์อ่ะ กินหางมันก่อนแล้วกันนะ
เออเออ
อืม โอเคเดี๋ยวเดินออกมาจากตลาดเนี่ยปุ๊บแล้วก็จะเจอศาลเจ้าเป็นศาลเจ้าปุงเถากงเดี๋ยวเราจะมาเรียกรถกลับไปเอาของที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยวไป standby แถว สถานีรถไฟ เตรียมกลับบ้านแล้วบ๊ายบายเชียงใหม่ไว้มาอีก เอาสาวเครือฟ้าค่ะ สาวเครือฟ้าคือลิ้นจี่ ลิ้นจี่มะนาวโซดา แล้วมิ้น
แล้วน้องเจ้าอะไรล่ะ
ลิ้นจี่มิ้นมะนาวโซดา สาวเครือฟ้า สาวเวงพิงจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
Sol Bar Chiangmai
อันนี้เป็นน้ำอะไร
อยู่ใกล้ สาวเวียงพิง พอดีเขาอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ ก็เลยมานั่งรอตรงนี้ ลิ้นจี่เลมอนมิ้น โซดา
อร่อยไหม
สดชื่นดี
เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟตอน5 โมง
ใช่
แต่พอดีมี งานสุราชุมชนอยู่ข้างหลังบาร์ตอน5 โมง
<laughs> โอด
อดมาเดินเล่นเลย
โอเลย
ไป
เวลามันได้อะ
เดินไปสถานีรถไฟ
จ้ะ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวไว้มาใหม่นะ นั่น เดี๋ยวไว้มาใหม่นะ นั่น ยังไม่ทันกลับเลยจะมาใหม่แล้ว ด้านนี้ปะ
ออส
ขึ้นด้านไหนวะ
รถไฟขบวนที่14นี่ไง
ขึ้นฝั่งไหนอะฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นน่ะ ขึ้นฝั่งนั้นก็ได้
มันขึ้นได้สองฝั่งป่ะ
ไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ
ไป
ของเราที่เท่าไหร่อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใช่ ขึ้นรถไฟกลับบ้านแล้ว
อืม
ผ่านไปไวจังหนึ่งอาทิตย์
อืม เราขึ้นรถไฟตอน5 โมงเย็น
ไว้รอบหน้ามาเที่ยวใหม่ ใช่
ถึงกรุงเทพ6โมงเช้า
ใช่ เดี๋ยวรอบหน้ามาเที่ยวใหม่
บ๊ายบายเชียงใหม่
บ๊ายบายนะ5 โมงตรงแล้วได้ยินเสียงเป่งๆรถไฟเตรียมออกแล้ว บ๊ายบายเชียงใหม่อ่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีก
7 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว
โอ้ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะแป๊บเดียวเอง
เนี่ยชีวิตคนเรามันก็เร็วอย่างเงี้ยแหละ รีบมาเที่ยวซะนะ
อืม อืม เจอกันที่กรุงเทพเนาะ
ถึงกรุงเทพ้แล้ว
ถึงแล ว ผ่านไปไวจัง